เกิดอะไรขึ้น ไฟไหม้งั้นเหรอ โอ้นาฬิกาปลุกนี่เองทำให้ฉันกลัว ฉันอยากนอนอยู่เลย โอ้โห วันนี้เป็นวันฮาโลวีน ใช่แล้ว วันแกล้งน้องประจำปี ตอนนี้ต้องทำอะไรสักอย่าง ด้วยลูกโป่ง แล้วก็ผ้าสีขาวสำหรับผีตัวแรกมันชื่อว่าบู ก่อนอื่นเราต้องตัดมุมผ้า แล้วก็เอามาคลุมลูกโป่งว่าน่าสยองสยองด้วย พร้อมแล้ว ตอนนี้มันต้องสนุกแน่นอน เราจะแขวนไว้ใกล้ๆกับน้องมีอา ในตอนที่เธอยังหลับอยู่ ตอนนี้มาสวมถุงมือยักษ์ออกที่มือของเธอกัน เธอต้องกลัวแน่นอนตอนที่ตื่นขึ้นมานะ แค่นี้ยังไม่พอนะ เราจะเทลูกกวาดหลายๆอันให้ใกล้ๆกับเตียงของเธอ เพื่อที่เธอจะได้ลื่นล้ม แบบนี้แหละ โอ้ ฉันต้องเงียบๆ ไม่งั้นอาจโดนมีอาจับได้ เอาเรามาทำกันต่อจ้าถ้าเธอล้ม เธอต้องล้มแน่นอน และเมื่อตอนเธอล้ม ใส่เมือกสีเขียวที่น่าขยะแขยงแบบนี้มันต้องตลกแน่ๆ มันดูเหมือนน้ำมูกเลย วางเมือกไว้บนจาน และก็สร้างความหายนะต่อไปอีกอย่าง มีอาต้องเจอด่านนี้ และเธออยากตามมาเอาคืนฉัน แต่เธอทำไม่ได้เพราะเธอถูกขังอยู่ในกำแพง ฉันนี่ฉลาดจริงๆ โอ้ฝันดีจังเลยอะแม่จ๋า นี่มันคืออะไร เอาออกไป แล้วนี่อะไรอีก มือที่สวยงามของฉัน มันคือถุงมือ ฝีมือเอมม่าแน่ๆ เดี๋ยวฉันต้องออกไปหาเธอ ไปแล้วนะ โอ้ไม่ เอ้ย ผมของฉันเต็มไปด้วยเมือกน่าขยะแขยงอะเอมม่าฉันจะจัดการเธอ น่าขยะแขยงอ๋อแล้วนี่มันคืออะไรอีกเนี่ย ฉันอยู่ในความฝันหรือเปล่าอะเธอโดนแล้ว ตอนนี้เอาออกได้ เอาล่ะมันลองดูอีกครั้ง นี่เอมม่า ฉันรู้นะว่าเป็นเธอ ฉันจะแกล้งเธอในวันฮาโลวีนบ้าง
Awesome!
หืม มีอาทำอะไรอยู่นะ เธอกำลังเพลินเลยงั้นมาแกล้งเธอกัน ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว ฉันยังไม่ได้กินข้าวเช้าและทำซีเรียลให้ตัวเองกับนม
Cool.
แต่สำหรับมีอาเป็นซีเรียลที่น่าสนใจมากกว่า
Amen.
อืม อร่อยจัง
Awesome!
งั้นก็นี่ของฉัน
Uh-huh.
และส่วนของมีอาก็คือหนอน เธอจะกินหนอนกับนม มันต้องได้ผล ใส่ลงไปในกล่องเปล่า และจากนั้นก็เอาไปวางใกล้ๆเธออย่างใจเย็น โอ้ฉันหิวจังเลย ตอนนี้เรามากินซีเรียลหวานๆเป็นอาหารเช้ากันดีกว่า อืม มันอร่อยมาก โอ้ฉันก็อยากกินเหมือนกันนะ แต่ว่าฉันดูวิดีโออยู่เลยละสายตาไม่ได้ เอมม่าแล้วนมอยู่ไหน เอาให้หน่อยได้ไหม แน่นอนอ่าเจอแล้วขอบคุณ
Cool.
แบบนี้ละเจ๋งจังเลยอะ
Uh-oh!
แล้วช้อนอยู่ไหนอะ เจ๋งจังเลยเธอจะกินแล้ว แล้วทำไมของในปากฉันไม่ขยับได้อะ
What?
อะไรกันเนี่ย มันคือหนอนหน้าไข่ขยงเอมม่ายายตัวแสบ พอกันทีเธอโดนฉันแน่ฉันจับให้ได้หยุดนะ จับได้ก็ลองดู เอมม่าคิดว่าเธอแกล้งฉันเป็นคนเดียวหรือไง ฉันทำโต๊ะผีสิงเจาะรูสำหรับหัวปูผ้าสีดำ และก็วางถังป๊อปคอร์นใหญ่ๆลงไป ใช่แล้วเอมม่าต้องกลัวมุกนี้แน่นอน เทป๊อปคอร์นลงไป แล้วก็มาแต่งหน้าฮาโลวีนสวยๆให้ตัวเอง สุดยอด จากนั้นเปิดหนังผีสนุกๆแล้วก็ไปซ่อนตัวอยู่ในที่ลับกันเลย อยู่ตรงนี้ยังสามารถกินได้ด้วย โอ้โหหนังโปรดของฉันมาแล้ว อะไรกันเนี่ยป๊อปคอร์นด้วยอะ เจ๋ง โอ้ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้ นิ้วฉันเจ็บจังเลยใครซ่อนอยู่ในถังนี้ออกมานะ แม่จ๋ามีปีศาจอยู่ข้างในมันคือปีศาจป๊อปคอร์นมันได้ผล ได้เวลาของการแกล้งครั้งใหม่แล้ว ฉันมีมือปลอมที่ไม่ได้ใช้มาตั้งนานมันอยู่ในกล่องนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วและมันก็เจ๋งมากเหมือนจริงสุดๆอย่าบอกใครนะ ไงมีอาฉันมาช่วยเธอแล้ว เดี๋ยวเราจะเจาะตะปูกัน โอ้เจ๋งจังเลยขอบคุณนะ อ่ะอ่ะชื่อ โอ้มือฉัน เอมม่าหยุดนะมือของเธอเอมม่าต้องรีบไปหาหมอแล้วเธอเจาะมือตัวเอง โอ้แม่จ๋าฉันรู้สึกไม่ดีเออโอ้ดูเหมือนฉันทำเกินไป ถึงเวลาที่ฉันต้องแกล้งเอมม่าแล้วซึ่งฉันคิดไว้แล้วจะสวมหน้ากากรูปสมองไว้บนหัวของฉัน แล้วก็เอาผ้าพันแผลที่เปื้อนเลือดเทียมมาพันไว้
Cool.
เมื่อเอมม่ามาเห็นฉันเธอต้องกลัวแน่นอน ตอนนี้ก็ปกปิดมันด้วยผมเปียน่ารักดีกว่า เอมม่าต้องอดใจไม่ได้กับป้ายดึงมันแน่นอน และผมเปียก็เข้าที่ไปแกล้งเธอกัน ไงเอมม่าวันนี้ฉันปวดหัวมากเลยอะปวดหัวทั้งวันแล้ว อะไรนะดึงเหรอด้วยความยินดี แม่จ๋านี่มันสมองกันเหรอมีอาฉันกระชากผมเธอออกมาทั้งยวงเลยสยองสุดๆออกไปไกลๆนะซอมบี้ฉันไม่เล่นกับเธออีกต่อไปแล้วเฮ้ยเธอเชื่อ แล้วใครมากันน่ะ สวัสดีเอาขนมไปสิ เอ๊ะเขาก็มาไปทั้งจานเลย ทำยังไงดีกับเด็กคนอื่นๆนะ ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้ว เอาไข่ดิบเสียบไม้ แล้วก็จุ่มลงในช็อกโกแลตที่ละลายไว้แล้ว เยี่ยมมากจากนั้นห่อด้วยกระดาษของคินเดอร์แล้วก็จัดให้สวยงามในชาม ตอนนี้ก็ไปแกล้งขโมยกันเถอะ โอ้เขามาแล้วสวัสดีเอาขนมไปสิ ฉันจะเอาทุกอย่างเลยเฮ้ยเธอโดนฉันหลอกครั้งที่สองแล้ว ครั้งนี้ฉันได้ไข่ช็อกโกแลตมาด้วยสุดยอดไปเลย โอ้ไม่ น่าขยะแขยงอะ ฉันมีฟักทองที่น่ารักจริงๆเลย ฉันชอบฮาโลวีนเพราะฟักทองตอนนี้มาแกะสลักกัน เป็นใบหน้าที่น่ากลัวแบบนี้ ดูนี่สิฉันเป็นมืออาชีพเรื่องนี้จริงๆ จากนั้นวางเทียนสองเล่มไว้ข้างใน แล้วก็เอาไปวางในที่มืดๆเพื่อทำให้ทุกคนตกใจ เออเอาล่ะฟักทองก็ต้องดูดีเมื่ออยู่ในจุดมืดๆใต้เตียงของเอมม่า ฉันหวังว่าเธอจะกลัวสุดๆเลย แต่ว่าฉันต้องคิดอะไรสักอย่างด้วย
Okay.
ใช่แล้วรองเท้าผ้าใบของเอมม่า บีบสีแดงลงไปบนพื้นรองเท้า มันจะทิ้งรอยเลือดที่น่าขนลุกไว้ทุกที่เลย ตอนนี้เราก็ออกไปแบบเงียบๆก่อนจะมีใครจับได้ และแกรู้ป่าวว่าน้องฉันตกใจมากจนเป็นลมฉันรีบวิ่งไปตามหาแม่ทันทีแต่แม่ลงโทษฉันไม่ให้ไปงานปาร์ตี้อ่ะ โอ้แม่จ๋ารอยเปื้อนพรมมาจากไหนอะ เออแล้วทำไมมีแสงสว่างมาจากใต้เตียงอะ มีสัตว์ประหลาดอยู่ใต้เตียงของฉันหรือเปล่า ต้องตรวจสอบ โอ้ไม่นะ ปีศาจน่ากลัวสุดๆเลย อย่ากินฉันนะฉันไม่อร่อยหรอก มีอา เธอหลงกลเธอหลงกลแล้ว ไม่โดน ยายอ่อนเอ้ยอ๋อ ทำไมเธอร้องเสียงหลงเหมือนเด็กน้อยอะ ก็ใช่ไงใครจะไม่กลัวบ้างอะ ทุกอย่างปกติดีเข้ามาได้ ขอบคุณค่ะ แต่จุ๊บปะจุ๊บเหรอไม่ไม่สามารถขึ้นเครื่องได้นะ ไม่ฉันไม่ให้นะ เอามาเดี๋ยวนี้ จะไม่ให้ได้ยังไง ต่อไปก็เข้ามาได้ขอพาสปอร์ตค่ะ ห้ามเอาขนมเข้าไปงั้นเหรอฉันต้องรีบซ่อนมันก่อนจะมีคนเห็น แต่จะทำยังไงกันดีนะ โอ้ฉันสามารถซ่อนมันในกระเป๋าได้นี่ เท เอ็ม แอนด์ เอ็ม ออกมา และจากนั้นเราต้องการน้ำหวานเพื่อติดลูกกวาดเข้ากับกระเป๋านะ น้ำหวานจะเป็นเหมือนกาวติดให้แน่น และที่สำคัญมาอร่อยเสร็จแล้ว ตอนนี้กระเป๋าแสนอร่อยของฉันก็พร้อมไปขึ้นเครื่องกันเลย บินให้สนุกนะ ตั๋วแล้วคะ
Okay.
ทุกอย่างเรียบร้อยดีมาดูกันว่าซ่อนขนมไว้หรือเปล่า แล้วนี่คืออะไร คุณคะกระเป๋าของเธอมันดูชิคมากๆตอนนี้เข้าไปได้แล้ว ต้องอย่างนี้สิรอดแล้ว เดินทางปลอดภัยค่ะ ในที่สุดเราก็ขึ้นเครื่องมาได้ ตอนนี้มากินขนมสุดโปรดของฉันได้อย่างสบายใจแล้ว โอ้อร่อยจังเลย เป็นผู้หญิงที่แปลกจริงๆทำไมเธอกินกระเป๋าตัวเองล่ะฉันไม่เข้าใจเลย ทุกอย่างเรียบร้อยดี เดี๋ยวก่อนนะ ฉันต้องตรวจสอบกระเป๋าด้วยเครื่องสแกนสุดโปรดของฉันนะ เจออะไรสักอย่างแล้ว เอากระเป๋ามานี่เลย โอ้ไม่นะฉันคิดว่าฉันถูกจับได้แน่เธอต้องเจอทุกอย่างอะขนมของฉัน
Really?
นี่ไงล่ะขนมเต็มไปหมดเธอไม่สามารถเอาขึ้นเครื่องได้นะ ให้ตายเธอขนมของฉันไปหมดเลยเธอเอาทุกอย่างไปหมดอะ หมดจนถึงช็อกโกแลตชิ้นสุดท้าย เท่านี้ก็ขึ้นเครื่องได้ นี่ฮะตั๋วของผม ต้องซ่อนมันที่ไหนสักแห่งแล้ว แบบนี้ไม่ได้ต้องการแผนอื่นอย่างเร่งด่วน ทำอะไรดีนะ โอ้รู้แล้ว ตอนนี้ฉันไม่ใช่ผู้โดยสารแต่ฉันเป็นยามแทน หนวดปลอมและมีป้ายชื่อด้วยมีเนคไททุกอย่างดูสมจริง และฉันก็พร้อมแล้วตอนนี้ก็ไปกันเลย ฉันนี่ฉลาดจริงๆ ถึงก็สุดปวดของฉันอย่าเอาไปนะ เข้าไปเดี๋ยวนี้เลยนะหัวแข็งจริงๆเอาล่ะเพื่อนร่วมงานกะของเธอจบลงแล้วฉันคือยามคนใหม่นะมาช่วยดูแลความสงบนะตอนนี้เธอไปพักผ่อนเถอะเหนื่อยมากแล้วนี่
Okay.
ใช่แล้วไปพักดีกว่าแต่ว่ามันแปลกๆนะช่างเถอะ แล้วเข้าขยับเข้ามาได้อย่ามัวชักช้าส่วนขนมจะยึดไปทั้งหมดเลยนะ ของนายก็ด้วย ต้องอย่างนี้สิฉันจะเอาไปกินหมดเลยฉันหลอกทุกคนได้ก่อนยามตัวจริงจะกลับมานะต้องรีบขึ้นเครื่องแล้ว สวัสดีค่ะแล้วขนมมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย ฉันเป็นยามทำได้ทุกอย่างนะ
Okay.
ก็จริงเข้ามาได้ โอ้โหขนมเยอะมากเลย เป็นยามนี่ดีจังภารกิจสำเร็จแล้วเอาทุกอย่างออกได้ และตอนนี้ก็มากินขนมแสนอร่อยของเราอย่างมีความสุขกัน เอาละเอาละเป็นยามใช่ไหม ฉันรู้นะว่าเธอหลอกฉัน ต้องรีบหนีแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้นะสาวน้อย โอ้ไม่นะ ฉันบอกให้หยุดไง
Okay.
ทุกอย่างเรียบร้อยดีเข้ามาได้ เครื่องดื่มห้ามเอาไปนะขอดูพาสปอร์ตค่ะ วุ่นวายจริงๆวุ่นวายอะไรล่ะ ฉันก็เหมือนกัน โอ้โห นักบาสเกตบอลตัวสูงจังเลยแล้วก็หล่อมากด้วย ใช่เรียบร้อยดี แต่ตอนนี้ต้องตรวจสอบกระเป๋ากีฬาก่อนนะเอามานี่ค่ะ เอาล่ะมาดูกัน คิดว่านอกจากรองเท้าก็ไม่มีอะไรมั้งเหม็นมากด้วย ขอบคุณที่ให้ตรวจนะคะเอาไปได้ขึ้นเครื่องได้แล้ว คุณก็เหมือนกันขอให้มีวันที่ดี เอ้ยเหม็นจัง เดินทางปลอดภัยนะคะหนุ่มหล่อ โอ้เย่ฉันอยู่ในเครื่องแล้วและยังไม่สงสัยด้วย เอารองเท้าผ้าใบออกมาถุงเท้าไม่ต้องการแล้วมันเหม็นตรงไหนหอมจะตาย ฉันหิวมากๆเลยอยากกินแล้ว เอ้ยน่าขยะแขยงอะแล้วกว่าน่าจะเหม็นพอกับถุงเท้าเน่าๆนั่น ก็ไม่รู้สิฉันไม่ได้เหม็นอะไรสักนิดแถมไม่อร่อยอีกด้วย เอกสารของฉันค่ะ
Okay.
ทุกอย่างเรียบร้อยดีนะ
What?
แต่มันฝรั่งทอดสิห้ามเอาเข้ามา ฉันจะยึดมัน กฎก็คือกฎ
Oh, man!
เดินทางปลอดภัยนะ โอ้ไม่นะเธอยึดไปหมดทุกอย่างเลย ฉันก็เหมือนกันฉันไม่อยากไปโดยไม่ขนมไปกันเลย เอาอาคูเลเล่แล้วก็เยลลี่สปุดของเรามา เพียงสายดนตรีกลายเป็นเยลลี่แล้ว ต่อไปก็เป็นแทมโพลีนของฉันเอาขนมมาแล้วก็มาตัดแบบนี้และจากนั้นก็เสียบเข้าไปในรูแบบนี้เราสามารถขึ้นเครื่องโดยไม่มีปัญหาได้แน่ เตอร์เดอเราเล่นดนตรีฮาวายเราชอบร้องเพลงแล้วก็เต้นรำ อ่าฮะ
Okay.
ทุกอย่างเรียบร้อยดีโอ้ฉันก็ชอบร้องเพลงแล้วก็เต้นเหมือนกันนะ ขอเล่นได้ไหมอะ ไม่ได้ ไม่ต้องกังวลนะฉันขอเล่นแป๊บเดียวนิดเดียวเองนะ และ ไม่ เดี๋ยวก่อนนะนี่มันอะไรกันเนี่ย มันคือเยลลี่งั้นเหรอแล้วนี่ก็ขนมด้วย ออกไปจากที่นี่เลยนะพวกหลอกลวง ใช่แล้วเต้นไปเถอะ ทุกอย่างเรียบร้อยดีขึ้นไปได้ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ จะให้ฉันพูดซ้ำกี่รอบเนี่ย ตอนนี้ฉันกำลังพูดกับทุกคนอยู่นะ ห้ามเอาขนมขึ้นมาในเครื่องของเราพูดเป็นร้อยรอบแล้วอะไรกันได้ยังไงทำไมอะ
Man!
ฉันไม่อยากได้ยินอะไรทั้งนั้น ใครอยากขึ้นเครื่องต้องปฏิบัติตามกฎเท่านั้น ให้ตายเถอะต้องให้ขนมของตัวเองฉันไม่ยอมแน่ ดูเหมือนว่าฉันรู้แล้วต้องทำยังไง ฉันคิดแผนการอันฉลาดขึ้นมาได้ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวนี้สิว่าฉันเป็นอะไรฉันจะแกล้งเป็นว่าฉันมาจากสวนแล้วเอาไข่จริงๆมา ในการทำเช่นนั้นให้เอาไว้ช็อกโกแลตมาละลายในชาม จากนั้นก็จุ่มคินเดอร์เซอร์ไพรส์ลงไป พอแล้วเอาออกมาจากชามได้แล้ววางในตะกร้าที่เราเตรียมไว้ใส่ให้เต็ม เรียบร้อย ตอนนี้ก็ไปกันได้โอ้ยหนักจัง สวัสดี รอสักครู่ นี่ครับตั๋ว โอ้ยหนักจังเลยอะ
Oh, man!
ฉันต้องวางก่อนจะได้พักมือ บินให้สนุกนะ นี่ค่ะตั๋ว วันนี้มีชาวสวนอีกคนแล้วเหรอเนี่ยเพิ่งไปเมื่อกี้เองนะ เออช่างเถอะ เข้ามาได้ค่ะ ขอบคุณ สวัสดีค่ะเข้ามาได้ เออสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ สวัสดีเพื่อนบ้าน สวัสดี แล้วตอนนี้ก็มากินไข่ช็อกโกแลตสุดอร่อยของเรากันเลย โอ้ไม่นะ มันคือไข่จริงๆอะ
P U.
มันมาอยู่ในนี้ได้ยังไงกัน ฉันสลับตะกร้ากับเขางั้นเหรอ อย่าแตะต้องตะกร้าของฉันนะ วันนี้ฉันปวดหัวมากๆ สวัสดีค่ะขอตั๋วหน่อย เรียบร้อยดี ยกเว้นขนม เอามาใส่กล่องไว้ ห้ามเอามันขึ้นเครื่องนะ บินให้สนุก โอ้ยหัวฉัน เอาล่ะ เป็นไงเป็นกัน นี่ค่ะตั๋ว ทุกอย่างเรียบร้อยดีขึ้นไปได้ โอ้โห คุณเป็นหมอนี่ ฉันรอมาทั้งวันเลย โชคดีจริงๆ ช่วยฉันด้วยนะคะ ฉันปวดหัวมากๆ เออใช่ ฉันคือหมอ รักษาโรค และแน่นอนฉันจะช่วยเธอ ทำยังไงดีนะ โอ้ สกิทเทิลส์น่าจะช่วยได้แหละ เหมือนยาเม็ดเลย
Oh, man!
หวังว่าเธอจะเชื่อฉันว่านี่คือยารักษานะ เอาไปสิเออขอบคุณนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมมันหวานจังเลยยาเหล่านี้ นี่มันคือสกิทเทิลส์ เธอไม่ใช่หมอจริงๆ เธอหลอกฉันอีกแล้ว เออฉันรู้สึกไม่ดีหยุดเดี๋ยวนี้นะ เออช่างเธอฉันปวดหัว แต่ว่าลูกกวาดก็อร่อยดีนะ สวัสดีค่ะ ขอดูตั๋วหน่อยค่ะ ยำยำยำอร่อยจังเลย ใครเคี้ยวกันขนาดนี้นะ โอ้นั่นคือฉันเอง ขอโทษต้องไปแล้ว ฉันไม่ยอมให้ใครเอาขนมของฉันไปหรอกนะ และฉันก็มีไอเดียแล้วด้วย ฉันต้องการอายแชโดว์สีขาวเยอะๆ และสุดท้ายก็พร้อมแล้ว ตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดเป็นกิโมโนแสนสวยกัน และฉากหน้าของฉันก็คือเกอิชาที่สวยที่สุด และประดับด้วยของที่สวยงาม ก็อย่างโป๊กกี้ของฉันเอง และมันออกมาสมบูรณ์แบบ ไปลุยกันเลย อะไรนะ เกอิชาเหรอคอนนิจิวะ ขอตัวหน่อยค่ะ ขอบคุณ ทุกอย่างเรียบร้อยดีนะ แต่ขอตรวจพัดหน่อยสิ ได้ค่ะ มันไม่มีกลิ่นอะไรแปลกๆ ดูเหมือนจะเป็นพัดจริงๆนะ
Thank you
ขอบคุณ เข้าไปได้ เดินในชุดกิโมโนนี่ลำบากจังเลยอะคอนนิจิวะ เชิญเข้ามาได้ค่ะ
Please.
เอาเย่ในที่สุดฉันอยู่บนเครื่องบินแล้ว พระเจ้าเดินจนเหนื่อยเนี่ยต้องกินป๊อกกี้ซะแล้วอ้ำอ้ำมีคนมองหรือเปล่านะ ดูเหมือนว่าจะไม่มี งั้นมากินต่อ ทุกคนดูนี่สิ มีขนมด้วย เอ้ย ทุกคนใครให้กินขนมของฉันเนี่ย ไม่ยุติธรรมเลย